แม่พี่น้องเนาะ พบกับเซียนหรั่งพี่น้อง เซียนหรั่งถือใหญ่ หรือเซียนหรั่งศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายรถหกล้อ ถ่าแมคโครพี่น้อง ถ่าแมคโครเพิ่นมาอยู่เนาะ แต่ละคัน มาลอกนา เพราะว่ารถมันตกทางพี่น้อง ก็เลยไปดึงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ถ่ายเบิ่งกัน คันเหลือง คันเหลืองพี่น้อง คันเหลืองเพิ่งมาพี่น้อง คันเหลือง โอ้ รถแรง รถแรงครับ รถแรง สุดยอดเลย ครับ ไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะ บริษัทธนพงษ์เลยพี่น้องเด้อ ถมที่พี่น้อง ถมที่ จ้างเพิ่นไปถมที่ จ้างเพิ่นไปขุดสระ เฮ็ดทำถนน มีทุกอย่างพี่น้อง รถเกรด รถบดนะครับ รถสวน เบิ่งพี่น้อง ลอกไฮ่ลอกนานะครับ แรง แรงแฮงเนาะ เบิ่งครับ ไปมาเบิ่งตัวนี้เนาะ นี่ครับ เป็นลอกนาพี่น้องเนาะ นาครับ ลอกนางามพี่น้อง เสมอ